นี่ครับ ลักษณะแปลงอ้อยแปลงนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ จะมีขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งแล้วขึ้นแล้วก็ไม่โตนะครับ ลักษณะจะเป็นการแก้ไขดินนะครับ ดินดินเสียนะครับ ดินเสื่อมประมาณห้ากิโลต่อหนึ่งไร่นะครับ พื้นที่ที่อ้อยมันไม่ขึ้นน่ะ แปลงเนี้ยก็อยู่ประมาณสองไร่นะครับ หลังจากผมหว่านแล้วผมว่า ก็ให้ช่างอ้วนทำการเอารถไถเล็กปั่นนะครับ คือนาทีทองการปลูกอ้อยเนี่ยจะคืออยู่ประมาณปลายฝนนะครับ ช่วงเดือนเดือนตุลานะครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you
สวัสดีครับ จากช่องรถขุดโคกนาอุดรสอนทำ YouTube และแฟนเพจนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่แปลงอ้อยแปลงหกไร่นะครับ ตอนนี้เราจะมาแก้ปัญหาดินเสียกันนะครับ อ้อยแปลงนี้เราปลูกเมื่อเดือนน่าจะธันวานะครับ ก็พอดีว่ามันมีปัญหาคืออ้อยมันไม่ขึ้น แล้วก็มันไม่ค่อยงามนะครับ แล้วนี้ผมได้ทำการเอาเครื่องวัดคุณภาพดินมาวัดดูแล้วนะครับ ก็พบว่าดินมันมีปัญหานะครับ ดินมันมีธาตุอาหารไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็จะเป็นเออความชื้นไม่ได้หลายอย่างนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ผมก็จะมาทำการแก้ปัญหาดินเสียกันครับ ว่ามันจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแก้ปัญหาดินเสียกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ลักษณะแปลงอ้อยแปลงนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ จะมีขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งแล้วขึ้นแล้วก็ไม่โตนะครับ ลักษณะก็โตไม่ทันหญ้านะครับ เพราะว่าอ้อยมันจะขึ้นช้ามากนะครับแล้วก็ผมก็ฉีดยาคุมหญ้าไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งตอนที่ปลูก แต่ทีนี้อ้อยมันไม่โตนะครับ มันงอกช้าแล้วก็ แล้วก็ไม่ค่อยโตนะครับ แล้วก็ขึ้นห่างมากเลยครับ อ้อยแปลงนี้ น่าจะปลูกช่วงเดือนธันวานี่แหละครับ ก็ มันมันมันก็จะเลยเลยช่วงเวลานาทีทองของการปลูกอ้อยไปนะครับ ก็คือนาทีทองของการปลูกอ้อยเนี่ยจะคืออยู่ประมาณปลายฝนนะครับ ช่วงเดือนเดือนตุลานะครับ ถ้าเราจะปลูกอ้อยให้ได้ผลผลิตที่ดีเนี่ยควรจะปลูกปลูกเมื่อ เดือนตุลานะครับ เป็นอ้อยข้ามแล้งนะครับ คือลักษณะดินมันจะมี ความชื้นที่เหมาะสมในการปลูกอ้อยนะครับ อัตราการงอกและการ เติบโตมันจะดีนะครับ ก็ คือหมายถึงว่าเราไถแหวกร่องปลูกนะครับแหวกร่องปลูกแล้วเราต้องรีบกลบนะครับ ก็คืออย่าทิ้งทิ้งไว้นาน ถ้าทิ้งไว้นานเนี่ยอ้อยมันจะแห้งไอ้ดินมันจะแห้งทำให้ อัตราการงอกของอ้อยมันมันจะมันจะลดลงนะครับ นี่ก็ เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับ ก็คืออ้อยถ้าปลูกเดือนธันวาเนี่ยมันจะงอกน้อยนะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยโต มันเป็นช่วงที่ว่า ไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ แล้วก็ผมมาตรวจพบว่า ปัญหาคือดินแปลงเนี้ยมันจะเป็นดินมันจะ ไม่ค่อยมีธาตุอาหารนะครับ มันจะเป็นดินทรายขาวๆนะครับ ก็คือ มีปัญหาคือดินเสื่อมโทรมนะครับ ตอนนี้ผมก็ หาวิธีการแก้ปัญหานะครับ โดยผมจะใช้เป็นถั่วเขียวนะครับ ก็คือ จะหว่านผมหว่านถั่วเขียวไปในร่องที่มีหญ้านะครับ หว่านไปแล้ว ประมาณห้ากิโลต่อหนึ่งไร่นะครับ พื้นที่ที่อ้อยมันไม่ขึ้นน่ะ แปลงเนี้ย ก็อยู่ประมาณสองไร่นะครับ ก็ผมใช้ จี พี เอส วัดดูนะครับ ประมาณสองไร่ จำจำนวนร่องทั้งหมดน่ะ ยี่สิบเอ็ดร่องนะครับ ยี่สิบสองร่องประมาณเนี้ย ก็ใช้ถั่วเขียวไป ประมาณสิบ สิบกิโลครับไม่ถึงสิบกิโลครับเก้ากิโล ก็สั่งมาจาก Lazada สี่กิโลผมก็นึกว่ามันจะพอนะครับ แต่พอหว่านไปแล้วมันได้นิดเดียวนะครับ ได้ไม่ถึงครึ่ง ผมก็เลยวิ่งไปซื้อที่ ที่ตลาดมานะครับ ซื้อที่ตลาดเนี่ย มันเป็นที่เขายังไม่ได้คัดนะครับ โลเจ็ดสิบบาทนะครับ เป็นก็ไม่สวยเหมือนที่สั่งมาจาก Lazada นะครับ Lazada ก็สั่งมาสี่โลก็รวมค่าขนส่งก็สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ คิดแล้วก็ตกโลเจ็ดสิบบาทเท่ากันกับ เท่ากันกับไอ ที่สั่งที่ซื้อมาจากตลาดนะครับ คือเจ็ดสี่ยี่แปดก็เท่ากันเลยกับที่ซื้อจากตลาด แต่ว่า ซื้อมาจากตลาดเนี่ย มันมันจะเป็น เม็ดถั่วเขียวที่มันเขายังไม่ได้คัดนะครับ ไม่สวยเท่า Lazada คิดแล้วผมว่าซื้อจาก Lazada ดีกว่านะครับ รวมค่าขนส่งแล้ว แต่ว่าผมแนะนำงี้นะครับ ถ้าสั่งจาก Lazada เนี่ยให้แนะนำแบบว่า สั่งมาเป็นคู่นะครับ หมายถึงสองโลค่าค่าขนส่งมันจะเสียอยู่สี่สิบห้าบาท ถ้าเราส่งสั่งโลเดียวค่าขนส่งก็สี่สิบห้าบาทเหมือนกัน มันก็จะกลายเป็นแพงครับ ตกโลละเก้าสิบนะครับ แต่ถ้าเราสั่งสองโลเนี่ยมันจะตกโลเจ็ดสิบ คือสองโลต่อค่าค่าขนส่งหนึ่งครั้งนะครับ เนี่ยครับ หลังจากผมหว่านแล้วผมว่า ก็ให้ช่างอ้วนทำการเอารถไถเล็กปั่นนะครับ ก็คือ ตอนนี้ลักษณะดินน่ะ ให้ดูลักษณะดินนะครับ มันจะเป็น ดินที่ฝนตกไป ไปช่วงหนึ่งแล้วก็ แล้วก็แห้งไป แห้งแห้งไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ แล้วก็ฝนตกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รอแห้งอีกครั้งหนึ่งก็คือ ลักษณะดินความชื้นจะเหมาะสมนะครับหมายถึงว่าโรตารี่ตีแล้วมันจะแตกนะครับ ดินมันจะแตกดีมันมันจะไม่จับกันเป็นก้อนนะครับ ก็คือมันจะเหมาะสม ก็เรียกว่าเป็นนาทีทองของการปลูกถั่วเขียวก็ว่าได้นะครับ ช่วงช่วงนี้ ก็ อายุของถั่วเขียวเนี่ย ถ้าเรา ถ้าเราจะปลูกเพื่อเพื่อทำปุ๋ย ปุ๋ยพืชสดเนี่ยมันก็อยู่ประมาณสี่สิบห้าถึง ถึงเท่าไหร่ล่ะหกสิบวันประมาณเนี้ยวันนี้ก็น่าน่าจะประมาณวันที่สิบเก้านะครับ ก็ สิบเก้า สิบเก้าอะไรอ่ะสิบเก้าตุ สิบเก้ากรกฎานะครับวันนี้วันที่สิบเก้ากรกฎาคม ก็ประมาณกลางๆเดือนกรกฎานะครับว่าง่าย ก็ถ้านับไปอีก อีกสี่สิบห้าวันก็คือ พอถึง กลางสิงหาการการกลางกันยา ก็ อันนี้ผม ถ้าเราถ้าเราไม่ไม่เอา ไม่เอาฝักมันนะครับมันก็ประมาณสี่สิบห้าถึงห้าสิบวันประมาณเนี้ย คือเราจะไถกบ หมายถึงเราไถเตรียมดินไปรอบนึงก่อนไถไถกบแล้วเพื่อฆ่าหญ้าฆ่าอะไรนี่แหละครับ ก็ถ้าสี่ห้าวันห้าสิบวันเราก็จะเราจะได้มาทำการไถ แต่ว่า ตัวนี้ มันจะไถไม่ได้นะครับผมก็น่าน่าจะเป็นโรตารี่เหมือนเดิมเลยนะครับมาปั่น ปั่นได้หรือเปล่าไม่รู้ แม่งก็ต้องรอตัดอ้อยก่อนนะครับ ก็คือ เดิมทีผมจะไถอ้อย ที่เหลือเนี่ยครับ ทิ้งแต่ว่าพอดีว่า <laughs> เขาลงมติกันว่าไม่ให้ไถนะครับผมก็เลยไม่ไถ ก็เลยได้ทำการมาหว่านหว่านในร่องอ้อยนะครับ เนี่ย หว่านในร่องอ้อยแล้วใช้โรตารี่รถไถเล็กตีแทนนะครับ มันก็จะเข้าร่องอ้อยได้พอดีนะครับเพราะว่าผมปลูกระยะร่องที่เมตรแปดห้านะครับ ก็คือโรตารี่ผมเนี่ยมันเมตรสามสิบนะครับ มันก็จะมีช่องว่างเข้าได้พอดี ก็หมายถึงว่าเข้าไป ทำการกำจัดวัชพืชได้นะครับโดยไม่ต้องใช้ยาฆ่านะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย ผมเห็นว่ามัน อ้อยมันไม่น่าจะขึ้นเลยก็เลยไม่ได้มาดูแลนะครับ ก็เลยปล่อยไว้หญ้าก็เลยขึ้นเยอะ ก็พอดีจะเอาหญ้าไว้ให้วัวด้วยครับ นี่ครับหญ้าก็จะขึ้นประมาณเนี้ย ก็เลยไม่ได้สนใจมามาฆ่าอีกรอบนึงครับ ก็คือผลผลิตอ้อยมันก็ไม่น่าจะได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เลยว่า จะมาไถทิ้งเขาไม่ให้ไถนะครับ ไอ้ ก็คือแฟนไม่ให้ไถผมก็เลย ก็เลยต้องมาหว่านในร่องอ้อยกันครับแทน ก็จะไปเป็นการบำรุงไปนะครับ พอดีถ้า ช่วง ช่วงสิ้นสิ้นเดือนกันยาผมก็ว่าจะมาไถกบนะครับ คือสิ้นเดือนกันยาเนี่ยจะอายุประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบกว่าวันนะก็น่าน่าน่าจะเก็บฝักได้นะครับ แต่ว่าจะเก็บ ถ้าเก็บได้ก็เก็บนะครับเก็บไม่ได้ก็คือจะไถไถกบไปเลยเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ ก็จะเป็นการ บำรุงดินเพื่อแก้ไข ดินที่เสียนะครับ เพื่อให้กลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับก็คือลักษณะเด่นของถั่วเนี่ยพืชตระกูลถั่วเนี่ยมันจะ มันจะ มีปมเล็กๆในรากมันนะครับ แล้วข้างในมันจะเป็นหมายว่ามันจะดึงไนโตรเจนลงไปที่รากนะครับ สร้างไนโตรเจน ให้ ให้ดินเรามีไนโตรเจนเพิ่มขึ้นแล้วครับแล้วก็ ไอ้ซาก ซากพวกใบพวกต้นพวกอะไรมันเนี่ย มันก็จะจะเป็นปุ๋ยพืชสดชั้นดีนะครับเวลาเรามาไถพรวนลงไปเนี่ย ใช้ผานสับหรือว่า ผานห้าก็ได้ครับ ก็ไถไปแล้วทำมันจะทำให้ดินเรามีมีใยอาหารแล้วก็มี มีการ เป็นดินโป่งนะครับเหมาะกับการปลูกพืชทุกอย่างนะครับ ก็ ทำให้ดินเรา เหมาะกับการปลูกพืชนะครับ ก็ได้เราก็จะได้ปุ๋ยพืชสดมาฟรีๆนะครับ ก็ไร่หนึ่งก็น่าน่าผมว่าเป็นตันนะครับเนี่ย สองไร่เนี่ยเราจะได้ได้ปุ๋ยพืชสดมาประมาณ เกือบสองตันนะครับก็คิดดูว่าลักษณะถ้าต้นถั่วมันขึ้นเนี่ยเต็มแปลงเนี่ย ไร่หนึ่งตันหนึ่งผมว่าจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวก็เราก็จะได้มาดูกันนะครับว่าหลังจาก ผมหว่านไปเลยเนี่ย ถั่วมันมันจะขึ้นขึ้นได้ประมาณขนาดไหนนะครับห้าประมาณสี่สี่โลครึ่งนะครับต่อไร่ ก็ จะเป็นการแก้ไข ดินนะครับดินดินเสียนะครับดินเสื่อม ก็ ก็จะแก้ไขได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ก็มาถึงขนาดนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือ ก็ฝากดูติดตามด้วยนะครับ ว่า หลังจากแก้ไขแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงประมาณกันยาผมจะมาไถกบให้ดูอีกทีนะครับ ว่าถั่วมันจะขึ้นไหม เพราะว่ามันจะมีต้นอ้อยที่มันขึ้นมันจะบังแสงแดดแสงแดดนะครับ แต่ว่า ถั่วเนี่ยมันจะเป็น พืชตระกูลถั่วมันมันจะขึ้นเร็วนะครับ ผมว่า ขึ้นเร็วมาก ขนาดมัน มันอยู่ใน อยู่ใน <coughs> ที่เขาทำถั่วงอกที่เขาปิดฝาไว้มันไม่โดนแดดมันยังขึ้นนะครับ มันจะขึ้นเร็วกว่าหญ้านะครับ ไอ แผนงานต่อไปผมว่าหลังจากผมปลูกอ้อยไว้เนี่ยผมจะหว่านถั่วเขียวไว้ด้วยนะครับ เพื่อคุมหญ้าแทน แทนการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ก็คือเราหลังจากเราปลูกอ้อยไปแล้วเนี่ย เราก็จะทำการหว่านถั่วเขียวคุมไว้เลยครับ เพราะว่าภายใน อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยหญ้ามันจะยังไม่ทันได้ขึ้นนะครับ แต่ว่าถั่วเขียวมันจะขึ้นเร็วมากครับ ใช้เวลาไม่กี่วันมันก็ขึ้นแล้วครับ มันจะมาคุมหญ้าแทนยานะครับ ก็คือเราจะได้ไม่ต้อง มาฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ เพื่อเสียสุขภาพของเรานะครับ ก็เป็นอันตรายด้วยครับ แล้วก็ยาฆ่าหญ้ามันจะมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ มันก็จะทำให้เรามีต้นทุนเพิ่มนะครับ ก็ หว่านถั่วเขียวไปพอ ผมคิดว่าประมาณถ้าหว่านถั่วเขียวไปประมาณสัก หกสิบวัน ผมก็จะมาทำการ พออ้อยมันขึ้นมาได้สัก ยี่สิบสามสิบเซนแล้ว มันก็มันก็จะ ถั่วเขียวแล้วมันจะคุมหญ้าไว้นะครับ พอมันคุมหญ้าไว้เสร็จ พอได้อายุมันผมก็ ผมก็จะมาทำการไถกบเพื่อเป็นปุ๋ยอีกอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ปุ๋ยฟรีแล้วก็ได้คุมหญ้าด้วยในตัวนะครับ คือจะได้สองเด้ง ผมคิดไว้อย่างนี้นะครับ แต่ว่าปฏิบัติจริงไม่รู้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ต้องรอดูอีกที แต่ว่าผมว่ามันน่าจะโอเคแหละ ก็ ฝากติดตามด้วยกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ จะเหมือนที่เราคิดไว้ไหม จะดีไม่ดีไง ผมว่ามันก็น่าจะดีกว่าเก่านะครับ อย่างน้อยเราได้ทำมันก็มันก็ต้องดีกว่าไม่ทำอยู่แล้วนะครับ คือไม่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยยังไงมันก็ไม่ดีอยู่แล้วล่ะ นี่ครับ รถไถคันนี้ผมก็ซื้อมาห้าหมื่นนะครับ ห้าหมื่นในรวมโรตารี่นะครับ แต่ว่าหลังคาไม่มีหลังคาผมมาทำใส่เองนะครับ หลังคาตัวโครงเหล็กตัวนั้นผมมาทำใส่เอง ซื้อเหล็กมาหมดประมาณพันกว่าบาทนี่แหละ แล้วก็มาเชื่อมเองแล้วก็ซื้อสีมาทา ลงทุนหมดพันกว่าบาทนะครับ ตัวหลังคา ตอนนี้ช่างอ้วนก็ทำการปั่นอยู่นะครับ ก็คือต้องไถปั่นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเม็ดถั่วมันจะลอยอยู่ข้างบน คือปั่นเพื่อ เหมือนกับทำนาแหละครับ สังเกตว่าดินเนี่ย ดินมันจะชื้นนะครับเนี่ย ความชื้นเนี่ยพอดีเลย จากขึ้นมากำมันก็ ปั้นลูกกระสุนไม่ได้ครับ ก็ความชื้น ความชื้นพอดีไว้ง่าย แล้วก็ได้กำจัดหญ้าไปในตัวนะครับ ก็ ก็เหลืออีกไม่กี่ร่องครับ ก็จะ ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็เลือกว่าใครมีวิธีอะไรที่ ที่ดีกว่านี้ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้ เพราะว่าบางทีผมก็ประสบการณ์ก็ยังไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็คือแต่ก็ศึกษาหาข้อมูลมาหลายทางนะครับ ก็ลงทุนปฏิบัติเองมั่งนะครับ ก็นี่ช่วงนี้นะครับ สังเกตว่า หญ้าจะไม่ขึ้นเลยครับ เพราะว่าผมใช้โรตารี่ตีไป รอบก่อนนะครับ เนื่องจากหรือว่าหญ้ามันไม่โดนแดดก็ไม่รู้นะครับ เพราะช่วงนี้มันจะมี มีเงาต้นยางนะครับ แต่ว่าช่วงบ่ายมันก็โดนนะครับ เนี่ย หลังจากเที่ยงไปมันก็จะโดน ช่วงนี้ก็เวลาประมาณสักสี่โมง เดี๋ยว คือที่แปลงเนี้ยผมว่าถึงเดือนตุลาผมจะไถทิ้ง ไถทิ้งแล้วผมก็จะปรับพื้นที่ให้มันลาดเอียงความลาดเอียงพอพอสมบูรณ์นะครับ แล้วผมก็จะ จะทำการปลูกอ้อยทดลองปลูกอ้อยแบบว่าให้น้ำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ดูนะครับว่า มันจะได้ผลผลิตที่แตกต่างแค่ไหนนะครับ คือผมศึกษามาแล้วครับ ว่าถ้าเราให้น้ำแบบเต็มที่เนี่ยไร่หนึ่งอาจจะได้ถึงห้าสิบตันนะครับ ก็พื้นที่ตัวเนี้ย สองไร่ ผมกะว่า จะปลูกแบบให้น้ำแบบ แบบเต็มที่ครับ ให้น้ำแบบเต็มที่แล้วก็ดูแลวัชพืชแบบเต็มที่ สองไร่กะว่าให้ได้สักแปดสิบตัน ก็เปรียบเทียบก็จะได้ เปรียบเทียบก็คือถ้าเราสามารถทำได้ที่สองไร่เนี่ย เราจะได้ผลผลิตเท่ากันกับหกไร่นะครับ ประมาณ ก็คือพื้นที่หกไร่ที่เขาปลูกกันทั่วไปเนี่ย มันจะได้อยู่ประมาณเจ็ดสิบ หกสิบถึงเจ็ดสิบตันอยู่ประมาณนี้นะครับ บางบางบางแปลงก็ไม่ถึงด้วยนะครับ ที่แถวนี้ ก็คือ ดินมันจะเสื่อมนะครับ ก็คือ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยบำรุงดินกันนะครับ ก็คือเนี่ยคือผมเพิ่งมาวางแผนแบบว่าจะทำเต็มรูปแบบตอนนี้ครับ เพราะว่าเนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่า ไอ้ที่ผมเนี่ยมันมันจะมีน้อยนะครับ มีไม่เยอะ ก็คือ เราไม่ได้มีมรดกนะครับ ที่ส่วนใหญ่เราก็หาซื้อเองทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้มีมรดกอะไร ก็ทำงานเก็บหอมรอมริบมานะครับ แล้วก็มาทำการซื้อ ก็มีอยู่แค่สองแปลงนะครับ ที่เหลือผมก็เป็นที่เช่านะครับ นี่ครับ ก็คือ ผมจะลองทดลองคือตัวสองไร่นี้ก่อนนะทดลองตรงที่ดินที่มันเสื่อมสภาพเนี่ยครับ แล้วก็จะปลูกให้มันได้ไร่ละสี่สิบตัน ก็คือเราจะให้น้ำแบบสมบูรณ์จะทดลองดูว่ามันจะได้ไหม แบบว่าให้น้ำแบบสมบูรณ์นะครับ ตามเวลาของมัน ก็คือไม่ได้ปลูกปลูกแบบปล่อยทำทำตามธรรมชาตินะครับ ก็คือปีนี้ผมไม่ได้ให้น้ำอ้อยอ้อยเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากฝนมันหลงฤดูตกมั่งไม่ตกมั่งก็เลยไม่ได้ให้น้ำนะครับ แล้วก็ผมก็ทำงาน พวกรถขุดนะครับ ทำงานเกี่ยวกับงานถมดินก็เลยหลังจากตัดอ้อยแล้วก็ไม่ไม่มีเวลาดูแลนะครับ ก็เลยปีนี้ก็เลยไม่ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำแบบ ดูแลเหมือนปีก่อนผลผลผลิตอาจจะได้น้อยกว่านะครับ ก็ปีที่แล้วก็รวมเบ็ดเสร็จก็ได้อยู่ประมาณ แปลงนู้นได้สองร้อย สองร้อยสามสิบกว่าตัน แปลงสิบสี่ไร่นะครับ แปลงนี้น่าจะได้อยู่ประมาณห้าสิบกว่าตันนะครับ เพราะว่ามันมีช่วงข้างหลังเนี่ยที่มันไม่ได้ผลผลิตนะครับดินมันเสีย มันจะได้แค่โซนข้างหน้านะครับข้างหน้าประมาณสามไร่ แล้วก็มีแปลงอ้อยตอก็ได้ ได้ประมาณสิบแปดตัน ก็คือมันมันมีแบบบางๆนะครับ ก็รวมๆแล้วก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะห้า ห้าบวกยี่เจ็ด เจ็ดบวกสามเออสามร้อยตันพอดีนะครับ ที่ยี่สิบสี่ไร่ ที่ยี่สิบสี่ไร่แต่ว่าปลูกไม่ได้เต็มนะครับเพราะว่าก็มีเห็นว่าสองไร่ข้างหลังเนี่ยไม่ได้ผลผลิต แล้วก็แปลงที่เป็นเป็นอ้อยตอที่โน่นข้ามป่ายางโซนนี้ไปนะครับ ที่ว่าเห็นเฉียงนาอยู่โน่นนะครับ ข้ามป่ายางไปเว้นไปป่ายางไปแล้วก็เป็นนาแล้วก็เป็นป่าอ้อยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ตัวนั้นเป็นอ้อยตอที่คนอื่นเขาปลูกไว้นะครับ เรามาดูแลต่อมันก็ได้บางๆครับ ก็ลงทุนปุ๋ยไปประมาณสามพันก็ได้ประมาณ สองหมื่นกว่าบาทก็ได้กำไรอยู่ครับ ก็เหลือไม่กี่ร่องก็น่าน่าจะเสร็จแล้วครับเนี่ย ก็ ถ้าถ้าสองไร่ข้างหลังเนี่ยถ้าผมทดทดลองปลูกนะครับ ทดลองปลูกแล้ว ได้ผลผลิตที่ ที่ได้ใกล้เคียงนะครับ เป้าที่ตั้งไว้ก็คือสี่สิบตันต่อไร่นะครับ ที่เราจะปลูกให้น้ำเนี่ย ให้น้ำแบบสมบูรณ์เลยนะครับก็คือจะทำการปรับที่ให้มัน ใกล้เคียงกันให้มากที่สุดนะครับ ก็สองไร่ถ้าได้แปดสิบตันผมก็จะได้ทำการขยายไปปีต่อไปก็ทำทำการขยายไปข้างหน้าอีกนะครับให้มันเต็มเต็มหกไร่นะครับ พอมัน หกไร่ถ้าเราได้ไร่ไร่ละสี่สิบตันเนี่ยหกสี่ยี่สิบสี่ได้สองร้อยสี่สิบตันเลยนะครับ ก็คือถ้า ถ้าตัว ตัวเนี้ย คือทำเป็นตัวอย่างมันได้ผลผมก็จะขยาย ไปทำที่แปลงอื่นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ผมจะดึงน้ำมาจากนู่นนะครับจากนาผมเนี่ยมองไป มันก็จะห่างจากแปลงเนี้ยประมาณ ประมาณเก้าสิบเมตรนะครับก็คือจะลากท่อมานะครับ ลากท่อ เอ้ยประมาณร้อยยี่สิบเมตร ร้อยยี่สิบเมตรก็ใช้ท่อประมาณสามมัดนะครับท่อสองนิ้ว เพราะว่าที่นาผมมันมีสระอยู่แล้วก็มีบาดาลบาดาลท่อหกนิ้วอยู่ครับ บาดาลท่อหกนิ้วอยู่ แต่ว่ายังไม่มี submerse สองนิ้วนะครับมีแค่ submerse นิ้วเดียวก็คือมันจะปั่นไม่ทัน ก็จะได้ดูดมาจากสระสระรูปหัวใจรูปเลขเก้าของผมนะครับที่ผมขุดไว้ ก็จะดูดมาให้น้ำแปลงนี้ แต่ว่าถ้าช่วงปีใหม่เนี่ยมันจะมีห้วยข้างๆเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่นะครับ ก็จะดูดน้ำจากนี่มาก่อน ถ้าน้ำในนี้หมดก็ก็ค่อยไปดูดมาจากสระนะครับ เนี่ย จะพาดูในห้วย น่าจะมีน้ำอยู่นะผมว่า นั่นเห็นไหมสังเกตว่า เนี่ยครับ ในห้วยมันจะมีน้ำอยู่ข้างล่าง มันเป็นน้ำซับเลยครับเนี่ยน้ำจะซึมออกมาตลอด ก็คือน้ำจะไม่ขาด นั่นเห็นไหมครับ จะมีน้ำอยู่ ก็สามารถดูดให้อ้อยได้นะครับ แล้วก็แปลงสิบสี่ไร่ผมก็มีห้วยนะครับตัวนั้นก็ดูดได้ทั้งปีนะครับ แต่ว่าปีปีนี้ไม่ได้ดูดใส่นะครับก็คือไม่ไม่มีเวลานะครับ เดี๋ยวปีหน้านี่ต้องตั้งลำใหม่นะครับ แล้วก็ แปลงหกไร่ที่อยู่ติดกับเฉียงนานั่นมันมันมันก็จะมีข้างหลังก็มีผมก็ขุดขุดฝายไว้แล้วนะครับ ก็จะเน้นดูดจากฝายมาก่อน มาใส่ก่อน ถ้าไม่พอค่อยดูดมาจากสระนะครับสระนี้จะไว้เป็นน้ำสำรองนะครับ สระนี้ผม ขุดไว้ก็อยู่ประมาณ หกร้อยตารางเมตรนะครับ ลึกที่ สี่เมตรห้าสิบ สี่เมตรห้าสิบ แต่ว่ามันหัก slope แล้วมันก็คง ถ้าถ้าคูณสามตีว่าคูณสามหกสามสิบแปดพันแปดร้อยลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็น้ำไม่แห้งนะครับสระผมก็มีน้ำทั้งปีนะครับ เพราะว่า ผมเจาะสะดือน้ำไว้ด้วยนะครับ เพื่อเติมน้ำลงชั้นบาดาล สระลึกสี่เมตรห้าสิบก็เจาะสะดือลงไปอีกสามเมตรนะครับเป็นเจ็ดเมตรห้าสิบ ก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ผมจะ กลับบ้านแล้วครับ ก็นี่ เดี๋ยวรอดูช่างอ้วนปั่นอีกสักพักหนึ่งผมก็จะกลับแล้ว อีกไม่กี่ร่องก็เสร็จแล้วนะครับ ก็คือรถไถก็จะวิ่งกลับไปจอดนานะครับเนี่ยประมาณร้อยกว่าเมตรเนี่ย